ดูเอา สภาพหมาสุดที่รักของเจ้านะลูก ไม่ใช่วันนี้รอบเดียวนะ อันนี้รอบล่าสุดนะนี่ ตอน 6 โมงเย็นนะนี่ ปล่อยออกไปนี่คือไปลงทุ่งนาปั๊บ ลุยขี้โคลนเหม็นขี้โคลนมานี่ อันนี้คือรอบที่ 3 สำหรับวันนี้นะ ที่จะต้องล้าง ดูเอา ดูเอาสภาพ ดูเอา ดูเอา พู้น อันนี้มันยังแห้งบ้างแล้วนะนี่ เมื่อกี้นี่เปียกโชกมาเลย เอาติล่ะ เอาติล่ะบาดนี้ ยืนสงบนิ่งอยู่หน้าบ้าน โดนดุ เห็นไหม โดนแม่ดุ เห็นไหม ไปไม่เป็น ทำเป็นยืนค้าง แล้วก็มึนอีกเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย เมื่อยนำมัน ดูเอา ไปบอกพี่กวางเจ้ามาอาบน้ำมาล้างให้กันไป วันละหลายรอบแล้วแม่เบื่อเด้ แม่เหนื่อยเด้ ทั้งจะทำขนมอีกนี่ โอ้ย กลิ่นขี้โคลนอ่ะ มันไม่ใช่หอมเด้ เออ ไปอาบน้ำเองเลยไป ไป ฮารุ ไปล้างตัว เร็ว มานี่ เข้าที่ รู้หน้าที่ มาล้างตัวเลย วันนี้กี่รอบแล้วนี่ฮะ ไม่ต้องเข้าไปโพรงมะนาว มานี่ รอ รอนี่ รอล้าง มันเหม็นขี้โคลน นั่งลง ตีดีไหม หืม หืม โอ้ สามรอบแล้วเด้วันนี้ แล้วไม่ใช่วันนี้ จะมีอีก จนกว่าน้ำทุ่งนาจะแห้งอีกหลายเดือน สนุกมาก แล้วก็มาทำหน้าจ๋อย ดูที่เวลาหน้าจ๋อย เอ้ย ดูที่น่าสงสารมาก มันดราม่าสุดๆ เลย เวลาเปิดประตูให้นี่ ขออย่าให้แม่เผลอ แพรบ ลงหลังบ้าน ลงทุ่งนาลุยขี้โคลน สนุกมาก คลิปนี้น่าจะส่งกลิ่นขี้โคลนไปด้วยเนาะ ได้ด้วยเนาะ จะได้รู้ว่ากลิ่นขี้โคลนในตัวฮารุส่งกลิ่นยังไง เดี๋ยวล้างตัวให้ฮารุก่อน เฮ้ย บาย มาอาบน้ำให้มันเองหน่อยเด้อ แม่เหนื่อยแล้ว